แฟนขอลดสถานะให้ทำแบบนี้ สวัสดีครับผมครูร็อปสอนจิตวิทยาความรักสายดำข้อแรกนะครับคือให้คุณนะครับยอมรับไปนะครับว่าโอเค ไม่เป็นไรนะครับลดสถานะก็ลดสถานะครับ เพราะอะไรถึงคุณจะต่อต้านคุณไม่ยอมเขาก็ลดสถานะคุณเองครับอยู่ดีนะครับที่คุณน่ะไม่ยอมเขานะครับเขาจะรู้สึกว่าคุณน่ะไร้ค่าว่ะนะครับทำไมลดสถานะแล้วยังมาขอร้องเขาอีกอ้อนวอนเขาอีกนะครับเขาจะยิ่งดูถูกคุณครับ เพราะว่าการที่เขาลดสถานะเขาเห็นว่าคุณนะไม่มีค่าอยู่แล้วนะครับ ดังนั้นนะครับเซอร์ไพรส์เขาครับให้เขางงนะครับเฮ้ยทำไมมันง่ายยอมรับง่ายจังวะอะไรเงี้ยเขาจะรู้สึกเอ๊ะขึ้นมา แล้วเขานะครับก็จะทำให้เขานะครับไม่กล้าตัดขาดคุณทันทีครับ การที่เรายอมรับนะครับมันทำให้เขานะครับอย่างน้อยเรายังได้มีการพูดคุยกันนะครับทำให้เราเนี่ยสามารถสื่อสารได้แล้วนะครับเราเราเราใช้เทคนิคนะครับต่างๆในการที่จะเอาเขากลับมา มันก็ทำได้ง่ายกว่านะครับง่ายกว่าที่จะไม่คุยกันแล้วนะครับ แต่ถึงไม่คุยกันแล้วก็มีเทคนิคครับแต่นั้นมันจะใช้เวลานานกว่าเท่านั้นเองครับข้อที่สองครับให้คุณไปปรับลุคใหม่ครับเพราะว่าหน้าเดิมของคุณอ่ะเขาเกลียดคุณแล้วนะครับเขาถึงขอลดสถานะหน้าเดิมคุณนะครับเขาเห็นว่าหน้าเดิมคุณเนี่ยนะครับเขาไม่อยากได้แล้วนะครับมาเป็นแฟนครับให้คุณไปปรับลุคใหม่นะครับเพราะสมองเรามันจำเป็นภาพครับให้เขาเห็นว่าคุณเป็นคนใหม่สมองเขานะครับจะมีความรู้สึกดีขึ้นนะครับที่เห็นคุณในลุคใหม่ครับเปลี่ยนทรงผมนะครับเปลี่ยนสีผมเปลี่ยนเครื่องแต่งหน้าครับข้อที่สามครับให้คุณใช้เทคนิคคำพูดแล้วก็การกระทำในคลาส Dark Game จิตวิทยาสายดำที่ทำให้เขาคลั่งรักและเสพติดคุณตลอดชีวิตครับคลาสนี้ทำให้เขาขาดคุณไปแล้วเขาจะร้องไห้เหมือนน้องหมาน้องแมวขาดคุณไปเขาจะเป็นโรคซึมเศร้าขาดคุณไปเขาอาจจะคิดสั้นได้ครับในคลาสจะมีมากกว่า หนึ่งร้อยเอ็ด เทคนิคนะครับมีทั้งชุดคำพูดและการกระทำที่คุณไม่ต้องนะครับไปคิดเองนะครับแค่ Copy แล้วเอาไปใช้ได้เลยนะครับมีผลลัพธ์มากมายนะครับถ้าเกิดคุณอยากให้เขาเสพติดแล้วก็คลั่งรักคุณอีกครั้งนะครับสำหรับใครนะครับที่มีปัญหาเรื่องความรักครับสามารถปรึกษาครูเบื้องต้นได้ฟรีครับไปที่หน้าโปรไฟล์ครูแตะลิงก์ครับเป็นกำลังใจทุกคนครับสวัสดีครับ